ไม่เชื่อต้องเชื่อครับ ใครที่กำลังมองหาโน้ตบุ๊กในงบแค่ 20,000 ต้นๆ แต่อยากได้รุ่นใหม่ๆเลยเนี่ย วันนี้ Acer เขามาแล้วครับกับ Aspire 7 รุ่นพระเอกชูโรงในงานนี้เลยก็ว่าได้นะครับ ที่เขาขายแค่ราคา 20,000 ต้นๆ เท่านั้น แถมตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นลดอีก 1,000 บาทนะครับ อันนี้ถือว่าคุ้มมากนะครับ โดยเครื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปลองดูผ่านตามาเนี่ยราคาจะอยู่แค่ประมาณ 23,900 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็อาจจะมีราคาโปรโมชั่นเหลือแค่ 20,000 นิดๆอันนี้ถือว่าค่อนข้างคุ้มมากนะครับ ซึ่งเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาได้ CPU Ryzen 7 ครับ การ์ดจอที่เป็นตัว GTX 1650 นะครับ ถือว่าประสิทธิภาพอะไรต่างๆเนี่ยให้มาค่อนข้างครบนะครับ เดี๋ยวเรามาลองไล่ดูในส่วนทั้ง body ในส่วนทั้งสเปคกันดูว่าเครื่องนี้เป็นยังไงกันบ้างครับ ก็สำหรับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับ หน้าจอของทาง Acer ตัวนี้เนี่ยเขาให้หน้าจอขนาด 15.6 นิ้วครับ เป็นหน้าจอ IPS นะครับ ตัวนี้เราจะเห็นได้เลยว่าสีหน้าจออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างแสดงผลได้ค่อนข้างดีพอสมควรนะอาจจะไม่ได้ถึงขั้นตรงเป๊ะ 100% นะครับ แต่ตัวนี้มากันในรูปแบบของจอด้านตัวขอบจอยังคงแอบใหญ่อยู่ ไม่ใช่ว่าเป็นแบบจอ body เล็กอะไรประมาณนี้ อันนี้ body ยังคงค่อนข้างใหญ่พอสมควรนะครับ ด้านหน้าในส่วนตรงนี้ครับจะมีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมครับเขาจะมีกล้องเว็บแคมแบบ 720p นะครับเอาไว้สำหรับส่องการใช้งานอะไรต่างๆทั่วๆไป ซึ่งภาพอะไรต่างๆเนี่ยชัดแค่ไหนเดี๋ยวลองดูกันครับ ลองทดสอบใช้งานตัวกล้องเว็บแคมโน้ตบุ๊กตัว Acer Aspire 7 นะครับ ก็ภาพที่คุณเห็นเสียงที่คุณเห็นอันนี้ใช้ไมโครโฟนของตัวเครื่องเลย ผมไม่ได้ใช้ไมโครโฟนแยกตัวนี้ไม่ใช่ไมโครโฟนนะครับทีนี้ผมต่อกับกล้องอื่นอยู่ก็เสียงตามที่คุณได้ยินภาพผมก็มองว่าอ่ะก็มันกล้องเว็บแคม 720p เอาแค่แบบมองเห็นหน้ารู้เรื่องกันแค่นั้นนะครับ ก็เห็นกล้องเว็บแคมกันไปแล้วใช่ไหมครับ สเปคหน้าจอกันบ้างนะครับ หน้าจอตัวนี้เนี่ยเป็นแบบ 144 Hz Full HD นะครับ เป็นหน้าจอแบบ IPS ถือว่าใช้งานตอบโจทย์ในเรื่องของการใช้งานทั่วๆไปแล้วก็ gaming ซึ่งถ้าให้ผมพูดว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้มันเป็นโน้ตบุ๊ก gaming ก็พูดได้ไม่เต็มปากเต็มคำ เพราะซีรีส์ Aspire เนี่ยจริงๆ มันเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าคั่นระหว่างซีรีส์ Swift กับซีรีส์ Nitro นะครับ Nitro จะเป็น gaming จ๋า Swift เนี่ยจะเป็นเน้น value นะครับแล้วก็พกพาสะดวก Aspire เนี่ยจะเป็นตัวแบบกึ่งกลางเลยก็ว่าได้นะครับ ซึ่งตัว Aspire 7 ตัวนี้เนี่ยสามารถตอบโจทย์ได้ค่อนข้างหลากหลายครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับ คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นแบบคีย์บอร์ด full size นะครับผม แล้วก็มีไฟในส่วนของตัว backlight LED มาให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยตัว Aspire ตัวนี้ครับเขายังคงตอบโจทย์ในส่วนของตัว numpad สามารถใช้งานพิมพ์งานอะไรต่างๆเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับผมนี่มี numpad มาให้ ในเรื่องของสติกเกอร์ครับ สติกเกอร์ตัวนี้มีการบ่งบอกไว้ชัดเจนเป็น CPU Ryzen 7 5000 Series ตัวนี้เป็น CPU รหัส U นะครับ โดยเขาจะใช้รหัส codename อยู่ที่ 5700U นะครับ หลายๆคนเนี่ยกังวลแล้ว เฮ้ย พี่แล้วมันจะเล่นเกมได้จริงหรอ เป็น CPU รหัส U มันเป็น CPU รหัสประหยัดพลังงานหรือเปล่า ต้องบอกก่อนนะครับไอตัว CPU รหัส U ตัวนี้เนี่ย performance แทบจะไม่หนีห่างกับตัว H เลย เพราะว่าตัว TDP เนี่ยเขาให้มาค่อนข้างสูงพอสมควรนะครับ และในส่วนของตัวการ์ดจอครับ การ์ดจอเครื่องนี้เนี่ยเขาใช้เป็นตัว NVIDIA GeForce GTX 1650 นะครับ ซึ่งพอเอามา match กับ CPU ตัวนี้เนี่ยค่อนข้างตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็มีในเรื่องของตัว On-Site Service 3 ชั่วโมงนะครับ ตัว Touchpad ครับให้มาค่อนข้างขนาดใหญ่ เยื้องไปทางด้านซ้ายมือนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว Fingerprint ตรงนี้นะครับ สามารถสแกนลายนิ้วมืออะไรต่างๆ ได้ สติ๊กเกอร์ตัวนี้บ่งบอกครับ สเปคเป็นแบบไหนบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าจอ Full HD IPS นะครับ แล้วก็เขาบอกว่าขอบจอบาง ซึ่งมันบางแค่ด้านข้าง ด้านบนกับด้านล่างเนี่ยไม่บางนะครับ อันนี้ผมก็บอกกันตรงๆเนาะ คีย์บอร์ดมีไฟ backlight ครับ ตัวนี้ Wi-Fi 6 แรงแค่ไหน เดี๋ยวลองดูผล test Wi-Fi 6 กันดีกว่า ลองดูในเรื่องของการรับ Wi-Fi สักนิดนึงละกัน อันนี้เป็นระยะใช้งานจริงที่ประมาณ 10 เมตรนะครับ เครื่องนี้รับ Wi-Fi ได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียวครับ เป็น Wi-Fi 6 เนาะ ดาวน์โหลดได้ 556 อัปโหลด 352 ping 5 เดี๋ยวลอง test อีกที อันนี้ทดสอบแบบแนวใช้งานจริง ๆ เลยนะครับ ไม่ได้แบบข้างเราเตอร์อะไรประมาณนี้นะ เนี่ย แรงเลย โอ้โห test ใหม่เกือบ600 ครับ โอเคอยู่นะ แจ่มแจ่มครับผม และสุดท้ายครับเขาบอกว่ามีพอร์ต HDMI ซึ่งจริงๆโน้ตบุ๊กทั่วไปก็น่าจะมีกันหมดเนาะพอร์ตการเชื่อมต่อเรามาดูด้านข้างของจริงกันดีกว่าครับ ด้านขวามือตัวนี้จะมีพอร์ตแจ็คสำหรับการเสียบหูฟังไมโครโฟนนะครับเป็นแบบ combo jack USB Type A ครับตัวนี้เป็น USB 2 นะครับมีแจ็คเสียบ DC adapter ครับพร้อมกับรูระบายความร้อนทางด้านข้างตัวนี้นะครับเครื่องตัวนี้เนี่ยเขาจะมีการออกแบบรูระบายความร้อนแปลกนิดนึงนะครับเดี๋ยวตอนเปิดฝาข้างในน่าจะเห็นกันเนาะในส่วนด้านหลังครับตรงนี้ก็จะมีรูระบายความร้อนขนาดใหญ่1รูนะครับแล้วก็ด้านซ้ายมือครับเขาจะมีพอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type A ซึ่งด้านซ้ายมือเนี่ยเขาจะมาพร้อมกับตัว USB Type A ที่เป็นแบบ 3.0 นะครับโดยจะมาทั้งหมด 2 พอร์ตด้วยกันนะครับแล้วก็มีพอร์ต USB Type C นะครับช่องเสียบพอร์ต LAN นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว HDMI เนี่ยมีมาให้ครบนะครับก็เรียกได้ว่าพอร์ตการเชื่อมต่อนะครับก็เรียกว่ามาค่อนข้างครบครันนะครับไม่ต้องพกอะแดปเตอร์แปลงแต่อย่างใดมีทั้ง Type A ทั้ง Type C อะไรต่างๆเนี่ยมาให้ครบหมดนะครับในส่วนของ body ฝาหลังกันบ้างนะครับเครื่องนี้เนี่ยพอมันเป็นซีรีส์ที่เป็นตัว Aspire ผมบอกเลยว่าเขามาแบบค่อนข้างเรียบครับมีโลโก้ Acer อยู่ตรงกลางเล็กๆไม่ดูเลอะเทอะจนเกินไปไม่ได้ดูโน้ตบุ๊กเป็น gaming แล้วก็ไม่ได้ดูแบบเชยเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะด้านล่างครับในเรื่องของการระบายความร้อนมีการเจาะรูมาให้เล็กน้อยแต่ทีเด็ดมันอยู่ด้านในเดี๋ยวเรามาลองเปิดฝาดูกันว่าการระบายความร้อนการจัดการอะไรต่างๆเนี่ยเป็นยังไงกันครับ แกะฝาหลังดูกันนะครับงานประกอบอะไรต่างๆเนี่ยดูเรียบร้อยดีนะครับในเรื่องของการระบายความร้อนเครื่องนี้เนี่ยเขายังคงให้พัดลม2ตัวเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะไม่ได้แยกฝั่งซ้ายขวาจะมากองด้านขวาด้านเดียวนะครับซึ่งตัวนี้เนี่ยเการออกแบบแบบนี้เนี่ยเขาก็จะสามารถใส่พื้นที่ในส่วนของตัวฟินระบายความร้อนด้านหลังเนี่ยได้ค่อนข้างยาวมากๆนะครับโดยการดีไซน์แบบนี้เนี่ยเขาจะได้ 2 ประโยชน์นะครับก็คือไม่ต้องแยก 2 ฝั่งซ้ายขวาให้เกะกะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นในเรื่องของการรวมแรงลมให้อยู่ด้านเดียวกันทั้งหมดนะครับตัวนี้เป่าออกทางด้านหลังครับมี heat pipe ทั้งหมด 3 เส้นด้วยกันจะเป็น 2 เส้นนะครับมาที่ heatsink ด้านหลังนะครับแล้วก็อีก 1 เส้นครับไปที่ heatsink ด้านข้างนะครับตัวนี้ก็พัดลมตัวนี้จะระบาย 2 ฝั่งซ้ายขวาตัวนี้จะบีบไปทางเดียวกันนะครับโดยการระบายความร้อนครับจะช่วยในเรื่องของตัวเม็ดภาคจ่ายไฟของตัวชิป GPU CPU ทั้งหมดเลยนะครับสล็อต RAM ครับมีว่างมาให้ 1 สล็อตด้วยกันอย่างที่บอกไปเครื่องนี้เป็น RAM แบบ8 กิกนะครับ1แถวด้วยกันเขาก็จะมีช่องว่างมาให้แนะนำให้ซื้อเพิ่มอีก 1 แถว คุณจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพมากๆ เดี๋ยวไปลองดูตอน test คุณน่าจะเห็นผลกันนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว M.2 ครับมีมาให้ 1 ตัวครับเป็นความจุขนาด 512 กิกด้วยกันนะครับแบตเตอรี่ไม่มีป้าย label บอกอะไรทั้งสิ้นนะครับอันนี้อาจจะเป็นเพราะเป็นเครื่อง demo ก็ได้นะครับเครื่องขายจริงก็น่าจะมีการสกรีนปกติ แล้วก็ในส่วนของตัวลำโพงครับ มีมาให้ซ้ายขวานะครับลำโพงก็เสียงถือว่าค่อนข้างพอใช้งานได้ไว้เดี๋ยวค่อยไปลองฟังกันดีกว่า ก็ประมาณนี้สำหรับในส่วนของภายในครับ ก็งานประกอบด้านในเอาจริงๆแอบดีใจนะครับที่เขาให้สล็อต RAM มาทั้งหมด 2 สล็อตด้วยกันคุณสามารถอัปเกรดได้อยู่ แล้วก็ในเรื่องของตัว SSD เนี่ย 512 กิกผมก็ว่ายังคงพอใช้งานนะแต่ติดอยู่แค่อย่างเดียวเลยก็คือสล็อต M.2 ไม่มีมาให้ในการอัปเกรดนะครับตรงนี้ถ้าสมมติใครอยากจะอัปเกรดอาจจะต้องถอดตัว M.2 ตัวเก่าออก เพื่อติดตั้งตัวใหม่ลงไปนะครับอันนี้เป็นข้อสังเกตอีกหนึ่งจุดละกันเนาะก็เป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองทดสอบการใช้งานจริงๆกันดูดีกว่าว่าเล่นเกมตัดต่อนะครับหรือว่าการใช้งานอะไรต่างๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างไรกันบ้างกับโน้ตบุ๊กในงบประมาณ 20,000 บาท และที่สำคัญเลย ผมบอกได้เลย ถ้าสมมติสเปคนี้มันแรงไป คุณไปหาตัวที่เป็นตัว Ryzen 5 นะครับ ได้ลดอีก 1,000 เหลืออยู่แค่ประมาณ 20,000 อันเนี้ยคุ้มมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูผล test ทดสอบตัวนี้กันเลย Acer Aspire เครื่องนี้นะ ต่อให้มันไม่ใช่โน้ตบุ๊กฝั่งที่เป็น gaming แต่ว่าสเปคเครื่องนี้ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรเลย เขาใช้ตัว Ryzen 7 ที่เป็นรหัส 5700U นะครับ ตัวนี้ 8 core 16 thread เป็น CPU เน้นประหยัดพลังงาน แต่ตัวนี้ได้ Max TDP ถึง 30 วัตต์ด้วยกัน ความแรงนี่แทบจะไม่ต่างกับตัว H เลยก็ว่าได้สำหรับตัวนี้เดี๋ยวรอดูผล test ละกันนะครับ ในส่วนของตัว RAM ครับเป็น bus 3,208 กิก 1 แถวเท่านั้นนะครับ ตัวนี้อยากจะเพิ่มก็อัปเกรด RAM ให้เป็น 16 กิกก็ถือว่าใช้งานได้ลื่นๆแล้วเนาะในส่วนของการ benchmark ครับ CPU ตัวนี้เป็นรหัส U แต่ Single Thread เนี่ย 528 กันเลยทีเดียว Multi Thread อยู่ที่ 5,210 นะครับ การ์ดจอเครื่องนี้จะเป็นตัว GTX 1650 ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าใช้งานเล่นเกมทำงานตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็เหลือแหล่แล้วนะครับสำหรับในส่วนของการ์ดจอตัวนี้นะครับและในส่วนของประสิทธิภาพ CPU อย่างตัวโปรแกรม Cinebench R20 ครับได้คะแนนสูงถึง 5,765 แต้มด้วยกันนะครับก็ถือว่าค่อนข้างสูงพอสมควรแรงกว่า Ryzen 7 Gen 1 ของ Desktop ไปไกลพอสมควรกันเลยทีเดียวนะครับและในส่วนของตัว SSD ครับเครื่องนี้เนี่ย SSD นะครับให้มาเป็นระดับกลางๆตัว Read เนี่ยอยู่ที่ 2,300 Write อยู่ที่ 960 นะครับแล้วก็ Random 4K เนี่ยอยู่ที่ 65 ด้วยกันนะครับ Write อยู่ที่ 145 เป็นความจุขนาด 512 กิกนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว PC Mark 10 เนี่ยได้คะแนนระบบรวมอยู่ที่ 5,088 แต้มนะครับในส่วนของ 3D Mark Fire Strike นะครับคะแนนอยู่ที่ 12,114 แต้มครับและในส่วนของตัว Time Spy นะครับได้คะแนนที่ 5,121 แต้มด้วยกันก็ถือว่าสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับก็เดี๋ยวเราไปลองทดสอบใช้งานเล่นเกมจริงกันดูดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันครับ ลองเกม PUBG กันนะครับ Full Screen Full HD Graphic Quality ผมปรับเป็นระดับ High แล้วกันนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เขาใช้แค่ GTX ยังไม่ได้กระโดดไปถึง RTX นะครับ ก็มันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานด้วยซ้ำสำหรับเจ้า Acer Aspire นะครับ CPU ตัว U แต่ถ้าถามว่าเอามาเล่นเกมล่ะ มันเล่นได้หรือเปล่านะครับก็ มันเล่นได้ลื่นเลยแหละครับ ไม่ใช่คำว่าพอเล่นได้นะ แล้วก็ในส่วนของตัว CPU ต่อให้มันเป็นรหัส U ก็จริงดูครับ กิน usage ไปแค่ประมาณ 20-40% เท่านั้นนะครับ ความร้อน 70 องศา ถือว่าค่อนข้างเย็นมากนะครับ สามารถเล่นได้แบบสบายเลย ดูดิ สบายขนาดไหนดูเอาว่ามันเล่นลื่นๆเลยนะครับ เอาจริงๆ ไปลองพวกเกมโหดๆกว่านี้เนี่ย เครื่องนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อยู่นะ เดี๋ยวไปลองเกมอื่นกันต่อก็ได้ครับไป ลองเกม Forza ดูครับ Full HD ครับ แล้วก็ปรับ Graphic Quality เนี่ยไว้ระดับ Medium นะครับ เดี๋ยวเรามาลอง Benchmark ดูว่าจะได้ frame rate เท่าไหร่กันครับ Forza ครับ ลองดูกันกับการ Benchmark นะครับ ได้ frame rate อยู่แถวๆเฉลี่ยประมาณ 60 เฟรมพอดีนะครับ เนี่ยก็จะมีบางจังหวะ 59 58 มีลงต่ำบ้างนะครับ แต่ถ้าสมมติช่วงท้ายๆเนี่ย frame rate น่าจะเกิน 60 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในเรื่องของความร้อนครับ เครื่องนี้อยู่ที่ 68 องศาด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว RAM เนี่ย อย่างที่บอกมันแค่8 กิกเนาะ ถ้าสมมติได้แบบ 16 กิกเนี่ย ก็จะได้ความลื่นไหลที่มากยิ่งขึ้นในเรื่องของการเล่นเกม เอาตรงๆ เครื่องนี้ Aspire 7 ก็ยังเล่นเกมได้ไม่จำเป็นต้องไปเวอร์ชันแบบ Nitro นะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะซื้อโน้ตบุ๊กมาทำงานนะครับ แต่บางครั้งอยากจะพักผ่อนเล่นเกมเนี่ย เครื่องนี้ก็ยังถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีครับ ก็เดี๋ยวไปลองดูสรุปเฟรมกันครับ frame rate เฉลี่ยนะครับอยู่ที่ 60 frame rate ด้วยกันนะครับ อันนี้ก็ตั้ง preset เป็นแบบระดับ medium นะครับ ก็เรียกได้ว่าเครื่องนี้สามารถเล่นเกมได้สบายๆเลยขนาดเกม Forza เนี่ยก็ยังเล่นได้อยู่ดีนะครับ ลองดูงานตัดต่อกันบ้างนะครับ กับเจ้า Acer Aspire ตัวนี้เนาะเป็น CPU รหัส U แต่ก็ยังสามารถทำงานตัดต่อได้อยู่นะครับ ในเรื่องของการ preview งานอะไรต่างๆเนี่ยสามารถ preview ได้ลื่นเลยนะครับ ลากไปตรงไหนปุ๊บเนี่ยครับอยากจะเล่น preview ยังคงได้อยู่นะครับ จริงๆโน้ตบุ๊กยุคนี้เนี่ยมันสามารถตอบโจทย์ในเรื่องของด้านตรงนี้ได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูในเรื่องของการ render กันดูนะครับ H264 Match Source นะครับลอง Export ออกมาดูกันครับว่าใช้เวลาประมาณกี่นาทีด้วยกันนะครับก็เดี๋ยวลองดูก่อนว่าโปรแกรมเนี่ยคำนวณมาที่กี่นาทีนะครับ อย่าลืมนะเครื่องนี้แรมเพียงแค่8กิกเท่านั้นนะครับ ใครอยากจะทำให้มันเร็วกว่านี้ไปเพิ่มเป็น 16 กิกครับ เวลาโปรแกรมคำนวณออกมาคร่าวๆอยู่ประมาณ 9 นาทีด้วยกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองจับเวลากันดูครับ ใช้เวลาเท่าไหร่ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใช้เวลาไปประมาณ 8 นาทีนะจริงๆมัน 7 นาทีไปปลายไม่ถึง 8 นาทีด้วยซ้ำตีไป 8 นาที ถือว่าค่อนข้างเร็วมากกับโน้ตบุ๊กสายทำงาน CPU ตัว U แค่นี้ก็ยังสามารถตัดต่อ render แบบ Full HD ได้สบาย ซึ่ง footage ตัวนี้ก็ความยาวเกือบ 20 นาทีอยู่นะครับ ถือว่าโอเคละจัดมากครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับเจ้า Acer Aspire 7 ตัวนี้ เอาตรงๆเลยก็คือทำมาเนี่ยได้ performance ค่อนข้างดีเลยนะ ต่อให้มันเป็น CPU รหัส U ก็ตามทีเนี่ย แต่ performance ไม่ได้แตกต่างกับตัวรหัส H แต่อย่างใดการใช้งานอะไรต่างๆ CPU เนี่ยยังคงเหลือกินเหลือใช้นะครับ เราจะเห็นว่าเล่นเกมไปอะไรต่างๆเนี่ย CPU use ก็ยังคงเหลือแบบค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยทีเดียว ถามว่าสามารถเล่นเกมไปด้วยพร้อม live stream ไปด้วยได้ไหมมันยังคงไหวนะสำหรับเครื่องนี้ก็ถือว่าเป็นโน้ตบุ๊กอีกหนึ่งเครื่องแล้วกันที่ใครแบบงบประหยัดไม่อยากจะได้ตัว gen เก่า อยากได้ตัว gen ใหม่ไปเลย แต่ผมก็ยังอยากเล่นเกมอยู่ แต่ก็ไม่อยากได้ look ที่มันเป็น gaming เหมือน Nitro 5 จ๋าจนเกินไปหรือว่า Nitro 5 เนี่ยราคามันสูงเกิน คุณก็อาจจะเอาตัว Aspire ตัวนี้ไปแทนก็ได้นะครับ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ ไปลองเช็คราคาหน้าร้านแต่ละร้านดูเพราะว่าแต่ละร้านเนี่ยราคาไม่เท่ากันมันมีโปรด้วย ลองไปดูดีๆนะครับ อันนี้ผมพูดย้ำมากว่ามันมีโปรดูดีๆ ชี้เป้าแล้วคุณจะได้ราคาถูกมากๆครับ ก็ฝากไว้ครับสำหรับเจ้า Acer Aspire ตัวนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คลิปนี้กันด้วยนะครับ ใครที่แบบว่าอยากให้ผมรีวิวโน้ตบุ๊กตัวไหนหรือมีความคิดเห็นอย่างไรกับโน้ตบุ๊กตัวนี้ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้ครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ